ครับก็เป็นเรื่องเดิมคือเรื่อง เกี่ยวกับ การขอความเห็นชอบในการจ้าง พนักงานจ้างไม่ว่าจะเป็นพนักงานจ้างทั่วไปหรือพนักงานจ้างภารกิจ ในการประชุมคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 10/2564 เมื่อวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2564 ก็มี กรณีที่เคยตั้งข้อสังเกตไป แจ้งแก่ พี่น้องนักทรัพย์แล้วนะครับ ก็คงต้องนำมาส่ง สื่อ กันอีกทีหนึ่ง เดือน นี้มี 3 ราย รายงานขอความเห็นชอบมาจากเทศบาล นะครับในตำแหน่งพนักงานจ้างทั่วไปตำแหน่งพนักงานดับเพลิง กับตำแหน่งภารโรงทั้ง 3 รายนี้ คณะกรรมการพนักงานเทศบาลไม่ให้ความเห็นชอบ ก็ สืบเนื่องจาก มีการกำหนดในเรื่องของเงื่อนไขคุณสมบัติ เฉพาะสำหรับตำแหน่งพนักงานดับเพลิง แล้วก็พนักงานในส่วนของตำแหน่งภารโรง นะครับ เช่นพนักงานดับเพลิงเนี่ยไปประกาศรับสมัคร โดยกำหนดคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ว่า มีความสามารถที่จะปฏิบัติงานตามที่จ้างได้ไม่เกินคุณวุฒิ กำหนดไว้แค่นี้ ซึ่งมันไม่เป็นไปตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งพนักงานดับเพลิง ที่กำหนดว่า 1. มีความสามารถเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่และมีความรู้ในเรื่องเครื่องมือดับเพลิง และน้ำยาเคมีต่างๆหรือ 2. ได้รับประกาศนียบัตรจากหน่วยบรรเทาสาธารณภัย หรือได้รับการฝึกจากหน่วยดับเพลิงของทางราชการมาแล้ว โดยมีหนังสือรับรองจากหน่วยที่ฝึกให้ นะครับอีกทั้งในส่วนของตรงนี้นี่ ผู้ที่ผ่านการสอบเข้ามา2รายพนักงานดับเพลิงไม่มีเอกสารรับรอง นะครับ ก็ทำให้ ด้วยเหตุนี้แหละคือเรื่องคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี่แหละทำให้ ก็ เทศบาลในการประชุมบอกว่า มันไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขก็ไม่ให้ความเห็นชอบ ส่วนอีกรายหนึ่งนะครับเป็นตำแหน่งภารโรง เทศบาลก็ไปกำหนดคุณสมบัติ ว่ามีความสามารถที่จะปฏิบัติงานตามที่จ้างได้ไม่เกินคุณวุฒิ ซึ่งไม่เป็นไปตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งภารโรง ที่กำหนดไว้ว่า มีความสามารถเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ มีความรู้ ทางช่างไม้ช่างปูนที่จะซ่อมแซม ดูแลวัสดุครุภัณฑ์ได้ นะครับตัวอย่าง 3 รายนะครับ พนักงานจ้างทั่วไปที่เสนอเข้ามาแล้วนะครับ เทศบาลดำเนินการสอบกันเรียบร้อยเสนอเข้ามาแล้ว แต่ก็ มีมติไม่ให้ความเห็นชอบเพราะเนื่องจากว่าไปกำหนดคุณสมบัติไม่ตรงตาม คุณสมบัติที่กำหนดนะครับ ก็ส่งข่าวกันถึงเพื่อนพี่น้องนักทรัพย์นะครับว่าให้ดูตรงนี้ดีๆเพราะทุกเดือนจะต้องมีประเด็นแบบเนี้ย ในเรื่องคุณสมบัติเนี่ยทำให้การขอความเห็นชอบมา ต้องบอกว่าให้ความเห็นชอบไม่ได้ แล้วเทศบาลก็ต้องกลับไปดำเนินการใหม่ เสียเวลาทั้งผู้เข้าสอบที่เราสรรหามา เทศบาลเองก็ไม่ได้คนในการเข้ามาทำงานให้กับเทศบาล นะครับ ซึ่งจริงๆอยากจะให้ผ่านกันนะฮะถ้ามันถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ มันก็คือมีประเด็นเรื่องเงื่อนไขเหล่านี้ก็ อย่างเมื่อไม่นานนี้ก็มีประเด็นเรื่องเงื่อนไขเหมือนกัน เคยเจอประเด็นการรับสมัคร แบบเนี้ยแต่ไปประกาศวันรับสมัคร ไว้ น้อยกว่า 5 วันทำการ ขาดไปวันหนึ่งเนี่ยอันนั้นก็เป็นเหตุให้ เงื่อนไขไม่ครบนะครับ หรือว่าการกำหนดวันรับสมัคร ก็บอกว่าให้กำหนดไว้ไม่น้อยกว่า 7 วันทำการ 7 วันทำการนะครับ ไม่ใช่ 7 วันทั่วไป ฉะนั้นจะไม่รวมวันหยุด ฉะนั้นต้องนับไปเป็น 7 วันทำการนะครับ ตรงนี้ก็ ฝากเพื่อนพี่น้องนักทรัพย์นะครับ จากผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่นครับ